เราต้องลงไปเนินขวาปะฝั่งนู้นมีนี่หว่าฝั่งนู้นมี
ขวา ออกมาขวาออกมาขวากู
เอาไปขวาก็ได้ขวาหน้าขยับมั้งออกขวามันฉีกออกไปยิงนอกวงมึงเห็นปะ
เอาซ้ายเลยปะมีแดดปะ
เอาดับเลยเอาดับเลยเอาคิวเลย
เอาเลยเอาเลยมาเลย
เล่นเอาคิวเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยป้อน สวยหมดไปหินได้ป้อนหินหน้า
หมด
กูมีกูวาร์
กอง
กูห้าม
ปไปได้นะ
ฟาง
ตายกูห้ามตายกูห้ามตายกูห้ามตายว่ากูเยอะห้ามตายห้ามตายสวยแม็ก
ปอนมา
กูรอด
เล่นได้นะแฮกตั้งไอ้วอลรับเพื่อนหน่อยแฮกตั้งไอ้วอลไป
ได้ต้องไปต้องไปแฮกต้องไปแฮก
เออ
ขวาหน่อย
กูมีอยู่กูมีอยู่กูมีอยู่เก็บมาเก็บมา
เรื่องขวาอะไรมาป่ะ เออ
130
เฮ้ยบอลติดวาร์ปพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ปลาระเบิดแฟลชฟินให้มันมาเคลียร์นะมันมาเคลียร์นะ
เออ
ยังไงมันก็เอาบูย่าเว้ยมันไม่เอามาหามึงหรอก เราไปชิดบ้านได้บ่วะ
ไม่ได้เหลี่ยมซ้ายเต็มเลยอ่ะเหลี่ยมซ้ายเต็มเลยนะ
ได้ได้ได้ ได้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  ได้ได้ได้
อ่ะฮะ
มึงไล่ซ้ายอ่ะเนี่ยไล่ประตูเนี่ย
ต้องไล่เนี่ยต้องไล่เนี่ย
กูไปไอ้เขียวไป
ปอนใจเย็นปอน
ไม่อยู่ในไม่อยู่ในวงอยู่อยู่ในวงอยู่
หน้าบ้านเลย
มันก็อยู่หน้าบ้านเหมือนกันมึงก็อยู่ข้างบ้านเนี่ย
เฮ้ยเรายิงกับกูได้ป่ะเก็บมันเรายิงกับกูหน่อยประกอบสองเนี่ย
เออเจ ได้
ต้องยิงซ้ายให้แม่งยัดบ้านเข้าไปอ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวสองแล้วดาวสองแล้วตีมันอ่ะอยู่ข้างบ้านได้อยู่ข้างบ้านได้
สวย
ป้อนออกมาได้ป่ะป้อน
ได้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 
ออกไปขวาได้ปะออกไปขวาได้ปะออกนี้ออกไปขวาได้ปะ
เจ็บป่ะกูเจ็บ
อยู่ฟังไอ้แฮกหน่อยฟังไอ้แฮกออกมาขวาหน่อย
รอนี้ออกไปขวาได้ปะ
มายาก่อนมายาก่อนไปก่อนเลยเก็
เขียว
กูออกไปแล้วกูออกไปแล้ว
ต
เนี่ยออกมาขวาได้ปะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยได้ได้ได้
มีเศษมีเศษ
ตาย
สวย 3 4 3 4 3
สวย4 3 4 3
จัดหนึ่ง
จะดาวหนึ่ง จะดาวหนึ่งนะ
จะดาวตรงไอ้เกตเจ็บมากตรงไอ้เกตเจ็บมาก
กูเจ็บมากเหมือนกัน ดาวหนึ่ง
เออ
สวยตรงไอ้เกตเจ็บมากนะเนี่ยตัวเนี้ยไอ้บ้าน
กูซ้ำให้อยู่
ดาวอีก
ตะกูสองตัว
ดูไอ้เกตหน่อยสองตัวดูไอ้เกตหน่อย
ดาวอีก
สวย
สวยมา
ตะกูสองตัวเพื่อน
ดูไอ้เกตหน่อยดูไอ้เกตหน่อย
เออมากูเจ็บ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 กู
มันมีรีตัวนึง เจ็บหนึ่งไอ้ตัวM79เอาก่อนได้ป่ะแอนดูอะ
108 จุบเด้งอยู่
ดาวอีก
จุบเด้งอยู่ตัวนี้เจ็บน้ำโมโคเห็นปะ
กันระเบิด
เออจุบเด้งอยู่จุบเด้งอยู่
เกตลอง
ดาวอีกสวย
ดาวสวยเหลือตัวเดียว
ตัวเดียว
เร็วกู
เหลือตัวเดียว
มาเลยมาเลย
ป้อน
ไปบ้านแทงหน่อยเก่งมาก
ปอนดูจัด ปอนดูจัด
เฮียป้อนมันป้อนลำหมดเลยเมื่อกี้ กูกระชากคอเสื้อเอาไม่อยู่
เฮ้ยโคตรเหนียวกระต๊อบอ่ะ
มันโดน